ออกมาแล้วเอวิตุจงจงไม่เอาประตวให้เด pues ี๋ยวพ่อเปิดอีกฮะแดีวพ่อเปิดมาเแม่เหมเองเจ็บเจ็บน่ครับขาแม่จ็บแม่เปิดเองแม่เปิดเอง น้อยเหอะไม่กินไก่เลยไม่กินไก่หน่อยลูกบอกกินอะไรกินไก่ไก่อะไรแล้วแองก็หองกลัวไปไหนไปนะอยู่ตรงกู